สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการโลกสดสวยพลังงานสดใสนะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ยสภาวะอากาศที่ร้อนและอบอ้าวแบบนี้นะคะทำให้ใครหลาย ๆ คนเนี่ยจะต้องทนอยู่ในสภาวะอากาศที่ร้อนแบบนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย วันนี้นี่มีอีกทางเลือกหนึ่งค่ะนั่นคืออาคารที่จะช่วยลดความร้อนได้อย่างเหลือเชื่อเลยนะคะ ส่วนจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเราต้องไปติดตามชมกันเลยค่ะ
โครงการนี้ก็คือเริ่มจาก งานงานวิจัยนะครับ ของที่เราได้ทำมาตั้งแต่เมื่อประมาณห้าปีที่แล้วเราก็เลยได้ได้เริ่มทำเป็นอาคารประหยัดพลังงานขึ้นมาที่ที่เป็นออฟฟิศในปัจจุบันนะครับและทีนี้เราก็เริ่มที่จะขยายเป็นอาคารหลังอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามานะครับเราใช้งานมาตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยนะครับจนมาถึงตอนนี้ประมาณ สามปีกว่าๆถึงสี่ปีนะครับซึ่งระบบทุกอย่างเนี่ยนะครับที่อยู่ในอาคารเนี่ย ยังยังไม่มีระบบไหนที่ที่เสื่อมสภาพไปเอ่อตอนนี้ที่เรา เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ที่เกี่ยวกับการระบายความร้อนนะครับภายใต้ฝ้าเพดานนะครับที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ เราได้มีการเอาอุปกรณ์ซึ่งเป็นเทอร์โมมิเตอร์นะครับที่มาวัดในทุกจุดของอาคารว่า มีการเปรียบเทียบอุณหภูมิว่าอาคารแต่ละประเภทเนี่ยมันมันจะให้อุณหภูมิที่สูงต่ำต่างกัน มากน้อยแค่ไหนระบบต่างๆนะครับที่เราจะคิดพัฒนาขึ้นเนี่ยนะครับบางส่วนที่เราได้วางแผนไว้ก็คืออาจจะเป็นบ้าน บ้านลอยน้ำเพื่อผู้ประสบอุทกภัยนะครับบ้านดินเราก็ต้องพัฒนาขึ้นนะครับใส่ระบบ อาจจะเป็นใช้งานวิจัยของอาจารย์ท่านอื่นขึ้นมาด้วยก็ได้ที่เกี่ยวกับพวกกังหันลมหรือว่าเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ หรือว่าจะใช้พลังน้ำจากน้ำตกประดิษฐ์ที่เราได้ได้ทำขึ้นมาเนี่ยในอนาคตเราคิดจะทำตรงนี้นะครับ
เป็นอีกทางเลือกที่ดีใช่ไหมคะสำหรับใครที่อยากมีบ้านที่ประหยัดพลังงานโดยที่ไม่ต้องซื้อในราคาแสนแพง และสามารถลงมือทำได้ด้วยตัวเองอีกด้วยค่ะ ดังเช่นอาคารประหยัดพลังงานแบบประยุกต์นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเวลาก็หมดลงไปอีกแล้ว ส่วนครั้งหน้าเนี่ยสัญญาแน่นอนว่าจะนำพลังงานใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
เรามุ่งมั่นจุดประกายให้กับทุกศักยภาพของไทย
ดาวดวงนั้นจะเป็นของ
ปตท. พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
รวมพลังเยาวชนไทย ทุกเสียงของเยาวชนคนรุ่นใหม่ ร่วมกันกำหนดอนาคตประเทศไทย